อ๋อ
อายุก็เกือบจะได้แล้ว เดือนสะสมก็เกือบจะได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ต้องสะสมเพิ่มต่อไปนะคะ
อืม อ๋อต้องสะสมเพิ่มไปจนครบ180งวด
ครับ
อ๋อถึงจะได้เงิน
อายุ 55 ก็ยังทำงานต่อได้นะครับ
บำเหน็จก้อนเงินก้อนใช่ป่ะคะ อ๋อเข้าใจละเข้าใจทีนี้ที่โรงงานเขาไม่เข้าใจกันไง
ครับ
อืม
แล้วก็เช็คถามกันหลายคนคือว่าเขาจะครบกำหนดเขาคือเขาครบ15
ครับ
ปีบางคนก็ครบ15 ปี
ค่ะ
แต่เขาอายุไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เออใช่ใช่คุณประทินเอาอย่างนี้
ต้องรอ 55
เบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจดไว้แล้วไปให้เพื่อนนะคะ แล้วก็บอกให้เพื่อนชมรายการของเราแล้วก็โทรศัพท์มาถามเนาะ
อ๋อเข้าใจแล้วทีนี้เข้าใจแล้วคือว่าเรายังไม่ครบ180งวดแต่เราก็ยังไม่ได้เงิน
ค่ะ
เงินบำเหน็จ
บำนาญ
ครับ
แต่ต้องรอไปถึง
บำเหน็จก็
58
ครับ
ครับ
ถึงจะได้เงินบำเหน็จครบ55
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เข้าใจแล้วตอนนี้คิดมันคิดสับสน
อันนี้ ครับคุณประทินฟังนิดหนึ่งฮะ
<laughs> จ้า
คือครบ15ปีเนี่ยได้รับบำนาญ
ครับ
นะครับต่ำกว่า15ปี
อืม
ได้รับบำเหน็จแต่ต้องอายุ 55ปีมา
ได้รับบำเหน็จนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวคุณประทินเข้าใจผิดนะฮะ
ต้องส่งครบ
<laughs>
คือถ้าต่ำกว่า15ปีเนี่ยรับบำเหน็จ
นะบำเหน็จอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้ามากกว่า15ปีรับบำนาญนะฮะ
ใช่ อย่างตอนนี้ 154 เดือนเนี่ย ถ้าไม่ส่งต่อนะคะ
ค่ะ ต้องส่งต่อให้ครบ180
ไม่ ถ้าครบ 180 จะได้บำนาญ
ถ้าไม่ครบแต่สมมติว่าเราส่งไป178 179อย่างนี้เราได้จะใบบำเหน็จไหม
ถ้าไม่ครบได้เงินก้อนได้บำเหน็จถูกต้องค่ะ แต่ว่าต้องอายุ 55 เหมือนกันนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็
จ้าจ้า
55 56 57อะไรก็สุดแท้แต่
ต้องรอวันเกิดด้วย
ครับ
นะครับ
อ๋อเข้าใจที่แรกคิดว่าจะลาออกเอาเงินก้อน
โอ้ยอย่าคิดแบบนั้นเลย เดี๋ยวเสียสิทธิ์การรักษาพยาบาลนะคะ
โอ้เที่ยวนี้ประกันสังคมนี่แย่แล้วนะคนคิดจะเอาเงินก้อน
อ๋อ มันยังทำงานอยู่ไงเนี่ย
ครับ
กัน
<laughs> ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรฮะถ้ามีแรงก็ทำต่อ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วนะคะ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี
มีอีกสายหนึ่งต่อเลย
ครับ
นะคะ คุณธงชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผอครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
อ๋อฮะขณะนี้ผมเจ็บป่วยผมรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะฮะ
ค่ะ
เนื่องจาก มันเกิดเหตุในเวลาทำงานนะครับ
ครับ
ผมได้เข้าไปพบแพทย์แล้วก็ แพทย์อนุญาตให้มารักษาตัวอยู่ที่บ้านนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายตอนนั้น ผมเองผมมีประกันส่วนบุคคล แล้วก็ประกันร่วมนะครับของที่บริษัทด้วยก็ได้เคลมให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นมาผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ เราน่าจะมีสิทธิ์ เกี่ยวกับเรื่องเงินกองทุนทดแทนนะครับผอครับ
ในประกันสังคม ครับครับ
ตรงนี้ผมจะดำเนินการอย่างไรกับ หรือว่าจะติดต่อ คิดว่าน่าจะติดต่อกับทางบริษัทจากทางผู้บริหารถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
ตรงนั้นแล้วจะมีสิทธิ์ไหมครับผอครับ
ครับ คุณธงชัยนี่
ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ใช่ไหมครับ
ประสบภัยนี้เนื่องจากการทำงานใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
ครับใช่ท่านผอฮะ
ค่ะ
คงจะเป็นเรื่องของการประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไปเคลมจาก
ครับ
บริษัทประกันหรือยังไงก็สุดแท้แต่นะครับ
ครับ
ในสำนักงานประกันสังคมเนี่ยที่จะได้รับก็คือ 1 ค่าทดแทนการขาดรายได้
ค่ะ
นะในขณะนี้ยังต้องแพทย์อนุญาตให้หยุดเพื่อการรักษานะครับว่าจะกี่วันก็สุดแท้แต่
ครับ
นะครับก็จะได้รับ 60% ของการรักษาพยาบาลในแต่ละ ช่วงเวลาที่แพทย์ระบุนะครับ
ครับ
ประการแรก ประการที่2เนี่ยถ้าจะใช้สิทธิ์กองทุนเงินทดแทนเนี่ยนะครับในขณะนี้เนี่ยยังมีเงิน ในการรักษาเนื่องจากการทำงาน ถึง1 ล้านบาทเลยนะครับ
อืม
เดิมทีได้ 45,000 นะครับ
ครับ
ก็ไปดูและรักษาต่อได้
ครับ
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าให้ผ่านทางบริษัทหรือฝ่ายบุคคล ตามกฎหมายของกองทุนเงินทดแทนเนี่ยนะครับการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานเนี่ยฝ่ายนายจ้างจะต้องแจ้งให้สำนักงานประกันสังคมภายใน 15 วันนะครับโดยที่จะต้องส่งเป็นกท16นะครับ สำนักงานประกันสังคมก็จะ ไปดำเนินการนะครับ
ครับ
หรือ อีกกรณีหนึ่งเนี่ยอาจจะแฝงกท16ไปให้ทางโรงพยาบาลโดยส่งกท44เขาเรียกว่า แบบแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน
ครับ
ให้กับหมอเนี่ยนะครับ
ครับ
ในใบกท44เนี่ยก็จะมีใบรับรองแพทย์ในระบุ เรื่องโรคเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเข้าในโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญา ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นะครับก็จะมี step ในการที่โรงพยาบาลเนี่ยจะมาเบิกจากสำนักงานประกันสังคมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
ความรู้ที่ จะบอกนะครับ
ครับคุณธงชัยประสบเหตุมานานหรือยังครับ
ค่ะ
ได้สัก2 สัปดาห์แล้วครับ
แสดงว่าไม่ได้แจ้ง
อ๋อเพิ่ง2 อาทิตย์เองนะคะ
2 สัปดาห์แล้วนะครับ อันนี้นี่จะเกินหรือเปล่าฮะเกิน15 วันหรือเปล่าฮะ
15 วัน
อืม
จริงๆแล้วอันนั้นก็เป็นข้อกฎหมายกำหนดนะครับ
ตั้งแต่วันที่ 8นะฮะ
ฮะ
แต่ว่าบางครั้งก็เกินมามาก
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราเอารุ่มมารวยครับเราไม่ได้เป๊ะนะครับเราไม่ได้เป๊ะเพราะว่าลูกจ้างเนี่ยประสบอันตรายก็ขอให้แจ้ง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
โดยด่วนนะครับทั้ง
อืม
คือบางทีนายจ้างไม่แจ้งอย่างเงี้ย
ไม่แจ้งก็คิด
ครับ
ค่ะ
ว่าเราไปเคลมบริษัทประกันหรือว่า
อืม
มีบัตรประกันชีวิตสักบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
เป็นต้น
อย่างกรณีอย่างนี้คุณธงชัยไปแจ้งที่ประกันสังคมได้ไหม ไปแจ้ง
ไปแจ้งเองได้ครับ
ไปแจ้งเองเลย
ไปแจ้งเอง
แจ้งเองได้ครับ
เออ
แจ้งเองแล้วให้พนักงานเจ้าหน้าที่เขาเรียกจากบริษัทอีกทีได้ไหมฮะ
โทร ก็คือว่าโดยหลักการเนี่ยเมื่อเจ็บป่วยนะครับจะต้องบอกทางโรงพยาบาลว่า เป็นอะไรมา
ครับ
เนื่องจากการทำงานหรือเปล่า
เขาจะต้องถามนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา
ค่ะ
39 มาตรา
ใช่ครับ
40 หรือไม่นะครับ
ครับ
เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ฮะผ
ครับ
ค่ะ
อฮะ
ครับครับ
ครับ อืม
ครับผอครับทีนี้ ผมได้ยิน เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าบังเอิญที่บริษัทเขามีฝึกเขามีอบรมเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมเช่นกันแต่ผมไม่ได้เข้าบังเอิญเป็น
ครับ
วันที่ผมป่วยไปนะฮะ
ค่ะ
ทราบว่าได้ยินมาว่าจะต้องแจ้งภายใน 24 ชั่วโมงหลังที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะจริงไหมครับ
ภายใน 15 วันครับ
อ๋อไม่ใช่ 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับภายใน 15 วันครับ
อ๋อครับครับครับ
แต่ถ้าแจ้ง
อืม
ครับ
เร็วที่สุดเนี่ยเป็นการดีครับ
ค่ะ ดีกับลูกจ้างเองด้วย
ครับ ผมมีคำถามครับผอครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยผมเคลมประกันกับทางประกันร่วมและก็ประกันส่วนบุคคลส่วนตัวไปแล้ว
ครับครับ
ทีนี้เนี่ยผมยังใช้สิทธิ์ตรงนี้กับกองทุนได้หรือเปล่าครับ
ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอนครับ
ครับ ผมจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในส่วนตัวของผมล่ะครับ
ครับ เอกสารก็ บัตรประชาชนเลข 13 หลักนะครับ
ครับ
แล้วก็ ประสานกับทางโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมาเบิกจากสำนักงานประกันสังคมแทนครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับผมแล้ว
ค่ะ
หมายถึงผมใช้เอกสารบัตรประจำตัวประชาชนอย่างเดียวเหรอครับผอครับ
ใช่ครับกองทุนเงินทดแทนแค่นั้นแหละครับแล้วก็จะมีใบส่งตัวเขาเรียกว่ากท44ในนั้นละเอียดมากครับ
ครับจะติดต่อที่แผนกบุคคลใช่ไหมครับผอครับ
ทางฝ่ายบุคคลเนี่ยจะเป็น ครับฝ่ายบุคคลเนี่ยจะเป็นคนกรอกรายละเอียดแล้วก็แจ้งนะครับที่โรงพยาบาล
ครับ
ครับ
ครับครับเอาละครับผม
แค่นี้แหละครับ
หมดคำถามแล้วครับผอครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะค
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับผอครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับครับ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
อ้าวสายสุดท้ายก็แล้วกันจากจังหวัดเชียงรายคุณวินัยครับ
ต่อเลยค่ะ
โอ้โหวันนี้มาไกล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ผมประกันสังคมมาผมอายุ50ไอ้64แล้วครับ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วมันทำไมไอ้ที่ว่าจะได้บำเหน็จบำนาญอะไรเนี่ยอายุ55แล้วเอ๊ะแต่เขาไม่เห็นมาเตือนมาอะไรมาอย่างเงี้ย
อันนี้คุณวินัยทำมาตราไหนคะยังอยู่ในบริษัทหรือว่าส่งตัวเองคะ
ครับ
ครับผม
ยังอยู่ในบริษัทไหมคะหรือว่าอันนี้เป็นมาตรา 39
บริษัทครับบริษัทครับผมขับรถ10
โอ้
ล้อครับ
ยังทำงานอยู่เลย 64
อืมยังทำงานอยู่
ครับได้ครับ
แล้ว
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับ
เชิญครับ
ในกรณี คุณวินัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
คุณวินัยเนี่ยนะครับยังเป็นมาตรา 33 อายุ 64 บริษัทยังจ้างนะครับ
ครับ
เมื่อบริษัทจ้างเนี่ยเราก็ยังนับต่อนะครับ
ครับผม
ถึงพร้อมใน 3 ประการเนี่ยจะได้รับบำนาญนั่นก็คืออายุ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอันนี้ถึงแน่นอน
ค่ะ เกินแล้ว
เพราะว่าเกิน
อ่า
ส่งเงินสมทบมา รวมเนี่ยนะครับตลอดตั้งแต่การทำงานมาตรา 33 เนี่ย เกิน 180 เดือนหรือไม่ นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลาออกสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนหรือยังจึงจะได้รับบำนาญนะครับ
ยังส่งอยู่ครับ
ถ้า ยังส่งอยู่ถ้าลาออกเมื่อไหร่แล้วก็ถึงพร้อมใน3ประการก็จะได้รับบำนาญแต่ถ้าไม่ถึงพร้อมใน3ประการเนี่ยนะครับก็จะได้รับบำเหน็จครับ
ค่ะ ก็คือในกรณีคุณวินัยเนี่ย
ครับผม
ถ้าทำงานมายังไม่ถึง
แน่นอนแน่นอนชัดเจน
180
ครับ
ก็ไปรับเงินได้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าลาออกจากการทำงานนะคะ
เป็นมาตรา
ครับผม
3เป็นมาตรา39ไม่ได้
อ๋อ อายุเกิน
เพราะอายุเกิน
ครับ
60แล้ว
ก็คือไปรับเงินได้อย่างเดียวนะคะ
ก็
ในกรณีนี้
อ๋อใน6เดือนเนี่ยนะครับยังมีสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลหลังจากนั้นเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
คุณวินัยเข้าใจนะฮะ
ครับผม
เข้าใจแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ครับผมครับผมแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ผมจะได้ไปติดต่อที่ประกันสังคมที่เชียงรายได้เปล่าครับ
ครับ ครับ ก็ไป
ใช้ได้
ได้เลย
ติดต่อที่ประกัน
ครับทั่วประเทศ
ค่ะ
สังคมฮะ
ครับ
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะ
ครับผมครับผมครับ
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ช่วงนี้
ขอบคุณครับ
แข็ง
ครับ
สายเข้ามาเยอะ
แรงมากนะ
ครับครับ
64 แล้วยังขับรถ
ครับแต่นิด
ไหว
เขา
หนึ่งเมื่
อยู่
ยังจ้างอยู่
ค่ะ
อสักครู่เรามาติดตรงที่ว่า กรณีที่ผู้คนที่รับบำนาญ
ครับ
นะฮะรับมาแล้วสัก 3-4 เดือนแล้วเกิดเสียชีวิต
ค่ะ
ครับ
นะฮะอันนี้คิดยังไงฮะ ย้ำอีกทีหนึ่ง
10เท่าของเงินบำเหน็จที่ได้รับ
อันนี้จ่ายให้กับใคร
บำนาญที่ได้รับ จ่ายให้กับทายาทครับ
ทายาทมีใครบ้างฮะ
ทายาทเนี่ย ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยก็คือ1ลูก
ค่ะ
ลูกก็จะได้รับ2ส่วน
อืม
แต่ถ้าลูก3คนขึ้นไปก็จะได้รับ3ส่วน
ครับ
ลูกนี่ต้องเป็นลูกในทะเบียนสมรสได้ไหมคะ
นะครับ ในทะเบียนสมรสหรือว่าบุตรบุญธรรมที่รับรองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าจะได้รับเงิน2ส่วนนะครับ อาจจะดูน้อยนะครับ
ครับ
<laughs>
สำหรับพ่อแม่เนี่ยก็จะรับ1ส่วน
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ สามีภรรยาได้รับอีก1ส่วน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้รับเนี่ยอย่างน้อยก็คือ3ส่วนถ้าลูกเนี่ย4ส่วนนะครับขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
ยกเว้นว่าจะมีมากก็ไปแบ่งมาก
เมื่อสักครู่นี้เรียนนิดหนึ่งในมาตรา39เนี่ยนะครับอย่างที่คุณวินัยถามเนี่ย
ค่ะ
เมื่อลาออกอายุ64เนี่ยนะครับแล้วสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ได้ไหม
อ๋อ
เกือบพลาดนะครับเพราะมาตรา33เนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุนะครับ
ค่ะ
อ่า
ภายใน6เดือนเนี่ยมาสมัครได้เลย
แต่
อืม
นะครับ
64 นี่เกินไหมคะ
เกินแต่ว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องอายุมาตรา 39เพราะ
อ๋
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ได้ด้วย
อ ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นมรดกชีวิตนะครับจ่ายน้อยแต่ว่าเรามี
อื ม
มีประกันดูแลนะ เป็นเรื่องของสุขภาพนะ
อย่างน้อยก็เรื่องของสุขภาพ
อันนี้แสดงว่าเขาแข็งแรงมาก
ใช่ ท่าทางจะยังแข็งแรงมาก
ครับ
แล้วก็ทำนายได้เลยว่าคุณวินัยได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอน และทำงานยัน
ครับ
64 แล้วนะคะ
คือถ้าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยอันนั้นเขาบอกว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเป็นลาภอันประเสริฐครับครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณชัยวัฒน์พันธ์พานิช ผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์สำนักงานประกันสังคม ขอบคุณมากค่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับเรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ